สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกระแสข่าวลือที่มีคนบอกว่ากสทชจะออกมาประมูล สี่จี ภายในปีนี้เป็นข่าวลือที่หนาหูมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ก็จะมีคนสงสัยและตั้งคำถามว่าเพิ่งจะประมูล 3G ไปหมาดๆและถ้าเกิดประมูล สี่จี อีกจะเอา 3G ไปไว้ที่ไหน นึกภาพตามนะคะว่าอเมริกาใช้เวลากระโดดจาก 3G ไป สี่จี ร่วม สิบ ปี เช่นเดียวกับยุโรปใช้เวลามากกว่า สิบ ปีในการข้ามจาก 3G ไปเป็น สี่จี เพราะเป็นคนเริ่มแรกค่ะ ใกล้สุดคือลาวมี สี่จี ใช้แล้ว ส่วนไทยกำลังจะมี 3G ใช้ทั่วไทยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ตามข้อตกลงจากการประมูล 3G ที่ผ่านมากับกสทช แต่อีกไม่นานอาจข้ามไป สี่จี เลย แบบนี้เรียกว่าเร็วกว่าไหมคะ คำว่าข้ามไป สี่จี เลยหลายคนอาจเข้าใจผิดค่ะว่า เอ๊ะ จะทิ้ง 3G หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่ ในหัวเมืองที่มีคนต้องการใช้อินเทอร์เน็ตส่งข้อมูลเยอะ ก็จะมีการติดตั้งเสาสัญญาณ สี่จี เพิ่มไปจากเสา 3G ที่มีอยู่แล้ว แต่พอเราขับรถออกนอกเมือง ก็จะกลับเป็น 3G แบบเดิม ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ สี่จี รุ่นใหม่ๆ จะสามารถใช้ 3G ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ
คนใช้งาน Skype คิดเป็นหนึ่งในสามของคนที่ใช้โทรทางไกลข้ามประเทศ จีนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งที่มียอดขายสมาร์ทโฟนสูงสุดแซงหน้าอเมริกา ส่วนไทยติดอันดับ สิบเอ็ด ของประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูงสุด ฟีฟ่ายืนยันนำเทคโนโลยี Goal Line มาใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่
สรุปกันชัดเจนนะคะว่าถ้ามี 3G แล้วก็มี สี่จี เนี่ยก็จะใช้ควบคู่กันไปค่ะ แล้วก็จะเริ่มต้นที่หัวเมืองใหญ่ๆก่อนแน่นอนค่ะ และสำหรับการประมูล สี่จี จะมีขึ้นเมื่อไหร่นั้นซีจะไปติดตามมาให้รับชมนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ